วันนี้พา FC มาชมแม็ก3ก้านครับ ของ Honda ครับ standard เลย โดยเอกลักษณ์ของแม็กรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีรูตรงนี้นะครับ แล้วก็มี Honda นะครับ ตรงนี้นะ แต่ที่สำคัญนะครับของ Enkei ครับ คล้ายๆกับเครื่องหมาย Infinity นะเลข8นะ ติดอยู่ที่แม็กแม็กพวกนี้จะมีรูนะครับนี่3รูนะครับ เอกลักษณ์ของเขาขอบ 17 นะครับตัวนี้หน้ากว้าง 1.20 สำหรับล้อหน้า เป็นล้อของเทน่าดิสนาครับ ส่วนในตัวดุมแม็กนะครับ ก็จะมีรู นะครับ คล้ายๆกับให้น้ำ <laughs> เข้าออกนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ แม็กไม่ตันนะครับ ดิสนา5น็อตครับสำหรับ ล้อแม็กตัวนี้ ส่วนล้อแม็กหลังก็จะคล้ายๆกับล้อแม็กหน้านะครับ3ก้านเหมือนกันครับ ดุมของแม็กก็จะมีรู ระบายน้ำนะครับ แล้วตรงก้านปลายก้านติดกับขอบล้อเนี่ยก็จะมีรูระบาย นะครับ ก้านแม็กจะโป่งนะครับ นี่ครับปั๊ม Honda ครับ นี่ครับอีกก้านหนึ่งจะปั๊ม Enkei นะครับ ล้อหลังก็จะเป็น Enkei 1 17 คูณ 1.4 นะครับ สำหรับการคานตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นดิสหลังนะครับ เป็นแม็กของเทน่า ของเทน่าเนี่ยราคาก็จะประมาณ อันนี้ก็เป็นแม็กสีเดิมนะครับ ถ้าสภาพดีๆ ลูกปืนแน่นๆ ก็ ประมาณคู่ละ 2,500 ถึง 3,000 3,500 นะครับ แล้วแต่สภาพกับคนที่จะปล่อยด้วยนะ สำหรับแม็ก3ก้านที่ฮิตที่สุดก็คือแม็กดัมหน้า กับดัมหลังครับ เขานิยมเอาไปใส่รถตระกูล Honda Dream นะครับ Dream คุสภานะ เป็นแม็กที่ติดกับรถ Honda น่าจะเป็นเวฟ110ตัวแรกไฟเลี้ยวสีอำพันนะ เป็นล้อแม็กที่หาค่อนข้างยากนะครับล้อแม็กตัวนั้น ถ้าเป็นสภาพดีๆ สวยๆนี่คู่แล้วก็คู่หนึ่งก็เกือบหมื่นนะครับ สำหรับล้อแม็ก3ก้าน Honda แท้แบบนี้ทรงนี้เลยนะครับ แต่มันจะเป็นดัมหน้าดัมเบรกนะครับ หน้าหลังหายากมาก ราคาก็สูงด้วย เอาส่งท้ายครับรถคันนี้ของช่างเองครับ ว่าจะขายอยู่เทน่า มีแม็กติดมาด้วย ไม่รู้ขายเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมฝาก Facebook ช่างไว้ล่างใต้คลิปนี้ครับ สนใจก็ลองทักมาถามได้ว่าคันนี้ขายเท่าไหร่ครับ โอเคครับไปแล้วครับ ขอบคุณมากสำหรับการชมคลิปไปแล้วขอบคุณสวัสดีครับ